สวัสดีนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะจะมีจะมาแนะนำนะคะ ยารักษาแพ็คคู่กู้ชีวิตค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ตัวแรกตัวนี้มีชื่อว่า Big Marbo 2% ค่ะ ตัว Big Marbo 2% นี้นะคะ เป็น ยารักษาโรคนะคะ รักษาโรคติดเชื้อ ระบบทางเดินหายใจ เช่น โรคหวัดนะคะ หวัดหน้าบวม หวัดเรื้อรัง แล้วก็โรคติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารนะคะ เช่นอหิวา ขี้เขียวขี้ขาว แล้วก็โรคติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ วิธีใช้นะคะ ใช้1 ซีซีต่อน้ำหนักไก่ 3 กิโลนะคะ ฉีดที่เข้าที่กล้ามเนื้อหน้าอกเลย ติดต่อกันนะคะ 5-7 วันค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าไก่น้ำหนักน้อยกว่า 3 กิโลกรัมเนี่ย ก็ลดทอนลงมานะคะ ตามน้ำหนักไก่ได้เลยค่ะ ตัวที่ 2 ตัวนี้มีชื่อว่าคีโปกาด 10% ค่ะ ตัวคีโปกาด 10% นี้นะคะ จะเป็นยารักษาการอักเสบทุกชนิดค่ะ ใช้สำหรับไก่ชนหลังตีนะคะ หลังปั้ม หรือว่า ไก่ที่มีอาการ ข้ออักเสบนะคะ เกิดอุบัติเหตุบ้างขาบวม เดินกระเพกนะคะ บินแบบ บินหนีมั่งไล่จับ <laughs> เกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็สามารถใช้คีโปกาดได้ค่ะ ตัวนี้แก้อักเสบทุกชนิดค่ะ แล้วก็สามารถใช้หลังผ่าตัดได้ด้วย ตัวนี้นะคะ ฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อหน้าอกได้เลยนะคะ ฉีดวันเว้นวันนะคะ 3-4 ครั้งนะคะ ก็ น้ำหนักไก่ 1 กิโลกรัมก็ใช้ 1 ซีซีค่ะนะคะ ก็ถ้าน้ำหนักไก่ 3 กิโลก็ใช้ 0.3 ซีซีนะคะ ตัวนี้คีโปกาดรักษาการอักเสบทุกชนิดค่ะ สำหรับไก่ที่มีอาการหนักๆมากๆเลย อย่างเช่น อาการคอตกนะคะ เดินไม่ตรง คอเอียงนะคะ ซึมขี้เขียวขี้ขาวนอนไม่ลุกนะคะ นอนหอบกระแทกบ้าง ขาเหยียดไม่ลุกยืนซึม มีน้ำหูน้ำตาไหล หน้าบวมคอตกนะคะ ก็รักษาควบคู่กันกับคีโปกาดนะคะ ก็คีโปกาด 0.3 ซีซีวันเว้นวันนะคะ บิ๊กมาโบ ครั้งละ 1 ซีซี กรณีที่ไก่เนี่ยน้ำหนัก 3 กิโลกรัมนะคะ ก็สามารถลดทอนลงมาได้ถ้าไก่น้ำหนักไม่ถึง 3 กิโลกรัมค่ะ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า ชุดแพ็คคู่กู้ชีวิตค่ะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ บายรักไก่ชนบายหมอต้นค่ะ นะแบรนด์รักไก่ชนบายหมอต้นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วย สำหรับบิ๊กมาโบนะคะ ตัวนี้ บรรจุ 25 ml นะคะ คีโปกาดก็เช่นกันบรรจุ 25 ml ค่ะ ราคาขวดละ 200 บาทเท่ากันนะคะ ชุดนี้นะคะ ขวดละ 200 บาทไม่รวมส่งนะคะ ท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้นะคะ มีค่าส่ง 50 บาท ปลายทางก็อาจจะบวกเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ตามขนส่งนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงด้วยค่ะ สนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ จะโทรมาก็ได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 084-699-4978 เจมี่ยาไก่ หรือจะสั่งซื้อผ่าน Facebook ก็ได้นะคะ ค้นหาภาษาไทยเจมี่ยาไก่ค่ะ หรือจะสั่งซื้อผ่าน LINE แอดนะคะ ถ้าท่านใดสะดวกที่จะพิมพ์ไลน์นะคะ ID Line @kaitee99 นะคะ อย่าลืมใส่ at sign นำหน้าก่อนแล้วตามด้วยไก่ตี99 ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะกับชุดรักษานะคะ แพ็คคู่กู้ชีวิตค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ